สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ B-MED Channel ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำไม้เท้าสี่ขานะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือรูปร่างของไม้เท้าสี่ขาค่ะ ตัวไม้เท้าจะทำมาจากเหล็กปัดเงานะคะ ตัวด้ามจับทำมาจาก พี วี ซี ค่ะ แล้วก็จะมีจุกยางกันลื่นให้ทั้งสี่แฉกนะคะ สามารถปรับระดับได้แปดระดับค่ะ สามารถใช้กับผู้ป่วยที่สูญเสียการทรงตัวนะคะ เคลื่อนย้ายลำบากค่ะ ใช้พยุงสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องขานะคะ สินค้าจะมีจำหน่ายอยู่ที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ค่ะ วันนี้ขอจบคลิปแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้ดูแล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน